แล้วอันนี้มาดูนี่
ต้นนี้ตกสองเครือนะคะ
อันนี้คุณตั้งใจหรือมันเป็นธรรมชาติ คือมันออกกลางต้นเนี่ย เดี๋ยวก็มีภาพแดงมาผูกแล้วมั้งเนี่ย
มันเป็นธรรมชาติค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ่ะแล้วมันออกสองด้วย
ค่ะ
เฮ้ยคุณ เริ่มทำไผ่จริง ๆ จังๆ กี่ปี
เริ่มทำไผ่จริงๆ
เอาเริ่มไผ่ก่อนไอ้กล้วยยังไม่ถาม
เริ่ม
ไผ่ก่อน
ไผ่เนี่ยอย่างโซนป่าใหญ่เนี่ยคือมันเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ
อ่ะ
ตั้งแต่เมื่อ15 ปี 16 ปีที่แล้ว
15-16 ปี
ค่ะ คือชอบ
ปลูกอยู่ตรงนี้ที่ว่า7 ไร่ปลูกกี่กอ
ปลูก20ประมาณ20กว่ากอนะคะ
ปลูกไผ่ตรงที่นี่ก็คือเราเรียกว่าตรงหม้อตรงยักษ์อะไรก็แล้วแต่นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่นี่นะ
ค่ะ
ปลูกไว้กี่20 กว่ากอประมาณ15
ค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งนะ
ค่ะ
สองไอ้พวกของแบบนี้คุณได้มายังไงเริ่มกี่ปีแล้วที่ได้ดังดังที่ผมเห็นกล้าพันเนี่ยเดี๋ยวเราไปถ่ายอีกทีหนึ่งกล้าพันข้างบนคุณเริ่มมากี่ปี
ค่ะ คือเริ่มมาตั้งแต่ปี60ค่ะ
60 ปีนี้65 65มันมาถึงว่าเป็น64แล้วกันเพราะนี้มันต้นปีเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ เพราะว่าเริ่ม
60 60นี่ก็คือทั้งปีไหม
ค่ะ60นี่คือเริ่มเรียนรู้ค่ะเพราะว่าเหมือนมีคนเข้ามาสนใจเรื่องลำไผ่ของเรา
อ๋อ
แล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มวงการไผ่
แสดงว่าเอาจริงๆก็คือคุณ61 62 63 64 4 ปี
ค่ะ
กระซิบหน่อยดิ ได้สัก5 ล้านมาแล้ว
<laughs>
อีกทีหนึ่งเมื่อกี้คุณไม่ตอบเลยคุณหัวเราะน่ะผมก็พยายามจะจี้
คือได้พอได้พออยู่พอกินพอใช้ค่ะ
พอได้ไหม บอกได้ไหม
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นสวนใหญ่นะคะ บางทีของมันไม่ได้มีจำนวนเยอะขนาดนั้น
อ๋อ
อย่างสมมุติเราเก็บ
เฉลี่ยต่อปีคุณทำมาแค่นี้แล้วคุณคนเดียวไม่ผมนี่นะอย่างว่าไม่ใช่จะไปจับคุณมาขึงอย่างเงี้ยนะแต่อยากให้คุณเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นว่าดูดิผู้หญิงตัวคนเดียวแล้วก็เกิดมีความชอบเรื่องไผ่แล้วก็พื้นที่ก็ไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็ไม่ได้ทำแบบโอ้โห 30,000 ต้นขายอย่างนั้นนะ
ค่ะ คือ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขายอย่างเงี้ยแต่คุณเป็นเนี่ยทำไมรู้ไหมผมจะชี้ประเด็นให้คุณเห็นว่าตัวคุณคือเริ่มทำจากความรักแล้วคุณมาเจาะตัวที่มันแล้วมันดันตรงเป้าตรงประเด็นแล้วอยู่ได้ดีไหม
ค่ะ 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 คือเดิมทีทีแรกนะคะ
อ่า
คือเราชอบไผ่ตรง เพราะว่าเราเห็นที่เขาค้อมันมีไผ่ชนิดนี้เยอะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
แต่ก่อนตรงที่เราปลูกคือเราปลูกเสาวรสนะคะ
อ๋อเหรอเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ปลูกเสาวรสแล้วเราก็เลยเอาตัดกิ่งไผ่มาเสียบมาชำไว้ เพราะว่าที่เขาค้อมันเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
เราปลูกเสาวรสแล้วเราก็ต้องการขายหน่อไผ่นะคะ
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ
ขายหน่อแล้วก็ เออ มันมีความชอบโดยส่วนตัวนะคะแล้วเราก็ปลูกมาเรื่อยๆ จนโตจนได้ขายหน่อตัดลำใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนอยู่มาอยู่มาเรื่อยๆไผ่เริ่มโตขึ้น
ครับ
ค่ะ แล้วก็มาปลูกกล้วยค่ะ ปลูกกล้วยเสริมเป็นรายได้เสริม
อ๋อ
เพราะว่าขายพันธุ์กล้วย กล้วยกับไผ่นี่อายุไล่ๆกันค่ะ
4 ปีจะประมาณเมื่อกี้ผมฟังจากคุณพูดนี่นะ
ค่ะ ค่ะ แต่กล้วยนาคจะมาก่อนไผ่ตรงนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ กล้วยนาคจะมาก่อนนะคะ กล้วยนาคเริ่มจากหนึ่งต้นค่ะปลูกกล้วยนาค
ทำบัญชีไหมอ่ะผมย้อนไปอีกนิดหนึ่งได้ทำบัญชีไหม
ไม่เคยทำบัญชีค่ะ
แต่รู้ไหมว่า ระหว่างกล้วยกับไผ่อะไรได้อะไรดีกว่าอันนี้คุณน่าจะรู้
รู้ค่ะคือ
อ่ะอะไรดีกว่ากัน
กล้วยเรามีเยอะแล้วกล้วยเราทำมานานแล้วค่ะ รายได้จะดีกว่า
เอาเหรอป๊าดผมมีความรู้สึกแล้วกล้วยเขาไม่ได้แพงมากนี่นะเนี่ยต้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ กล้วยต้นละ100แต่ว่าเราทำมาก่อนแล้วค่ะเนี่ยคือเราขายได้เรื่อยๆนะคะ
อ๋อ
อย่างไผ่
ขายพันธุ์เป็นหลักแต่ว่าขายผลผลิตเนี่ยมันไม่ได้มาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคือขายพันธุ์เป็นหลัก
แล้วเราขายแล้วกล้วยเราก็มีหลายอย่างหลายพันธุ์เหมือนกันนะคะ
อ๋อเข้าใจโดยประมาณก่อนเดี๋ยวจะไปเจาะเรื่องกล้วยเพราะว่ามาแล้วก็อยากจะทำไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำข้อมูลไปด้วยมีพันธุ์กล้วยกี่พันธุ์
ที่นี่จะมีน้ำว้ามีน้ำว้าดำหอมแคะงาช้างเทพพนมนะคะ
ประมาณของคุณเนี่ย อ่ะ
กล้วยนาคก็จะมีนาคยักษ์แล้วก็นาคเตี้ย มาฮอยค่ะ
ฮะ มาหอยก็มีเหรอ
มีค่ะมาฮอยมีแล้วก็จะมีน้ำไทยค่ะ
แล้วก็อะไร น้ำไทย
ก็จะเน้นอยู่ที่กินอร่อยค่ะ
7 ตัว 8 ตัว
เจ็ดใช่ค่ะ
7-8 ตัว
แล้วก็จะมีร้อยปีร้อยหวี
100 ปี
ค่ะ
100 หวี
ค่ะก็จะมีประมาณนั้นค่ะ
8-9 ตัว
ค่ะ
ขออนุญาตคนรักไผ่หน่อยนะ <laughs> ลุงกรมขออนุญาตหน่อยนะไหนๆมาสวนกล้วยด้วยแล้วก็มาสวนไผ่ด้วยไปเรียนหน่อยผมเองอยากเรียนไม่ใช่อะไรแล้วก็เลยถ้าใครที่ก็เรียกว่า เพิ่มความรู้อีกหน่อยไปเรียนกล้วยด้วยกันไปทีนี้คุณช่วยแนะนำหน่อยว่ากล้วยที่คุณว่าน้ำเขาเรียกอะไรเมื่อกี้นี่คือมียักษ์กับตรงไหนขอดูหน่อย
ค่ะ อันนี้นาคยักษ์นาคยักษ์จะอยู่โซนนี้นาคตัว
นี่ยักษ์ยักษ์ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวเตี้ยจะอยู่หลังบ้านนะคะ
นาคยักษ์ทั้งหมด นี่นาคยักษ์เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
คำว่ายักษ์เนี่ยคือมันลำต้นมันใหญ่แล้วก็หวีใหญ่ด้วยหรือเปล่า
ต้น ใช่ค่ะต้นสูงใหญ่แล้วก็หวีใหญ่ลูกใหญ่นะคะ แต่ช่วงนี้จะแล้งหน่อยนะคะ
อ๋อนี่คือนาคยักษ์ ธรรมดาอยู่แล้วหน้านี้ไม่ต้องพูดถึงละกระซิบหน่อยขายเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้หน่อละ100ค่ะ
เง่าหนึ่ง นอละ100ราคาไม่รวมส่งหรือส่งแล้ว
ไม่รวมส่งนะคะ100ไม่รวมส่ง ค่ะ
อ๋อถ้าส่งก็แล้วแต่จำนวนกันก็ไปรษณีย์ไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นาคยักษ์100นะ
ค่ะ
นาคธรรมดาขอดูหน่อย
จะอยู่ด้านหลังบ้านจ้ะพี่
มันจะเล็กเหรอ
มันจะไม่สูงมากตัวนี้จะเรียกนาคค่อมนาคเตี้ยค่ะ
อ๋อนาคค่อมนาคเตี้ยนี่นาคยักษ์โอเค
ค่ะค่ะ
อ่ะต่อมาครับมีอะไรอีกที่ขอเรียนเรื่องกล้วย
จะเป็นเทพนมค่ะเทพนมนี่ค่ะเทพนม
ไหนได้ไปดูหน่อย เทพพนมมาคือที่พนมมือ
ค่ะใช่
โอ้มีหน่อพอดีไอ้ มีลูกพอดีนู่น
ค่ะมีลูกช่วงนี้แล้งใบจะไม่ค่อยสวยเห็นกล้วย
อ่า ก็เอาเลยล่ะต้องถ่ายแล้วล่ะเพราะว่าไหนๆเรียนแล้ว
อันนั้น
<laughs> นี่คุณ
อันนั้นสุกแล้วก็มีค่ะพี่
เทพพนมคุณอยู่นี่อันนี้ขออนุญาตถามเลยต้นละเท่าไหร่ส่งจากตรงนี้
ต้นนี้ หน่อละ200ค่ะพี่
เทพพนม 200เราเปิดเผยไปเลย
ค่ะหน่อ 200 ไม่รวมส่งค่ะ
ผมเป็นคนง่ายๆเปิดเผยไปเลยเขารักเราเขาก็ซื้อเองอ่ะ
ใช่ค่ะหน่อละ 200ไม่รวมส่ง
โอเค 200 เทพพนมนะ
ค่ะ
อ๋อน้ำว้าดำมันยังไม่มีจำนวนเอ้ยไม่ใช่ยังไม่มีต้นใหญ่ๆโชว์
ค่ะค่ะ ค่ะต้นใหญ่ๆก็จะอยู่ตรงนู้นค่ะแล้วก็จะมีที่ตกเครืออยู่หลังบ้านค่ะพี่
เดี๋ยวไปดูกันน้ำว้าดำแล้วเมื่อกี้พูดอะไรอีก
ค่ะ ค่ะ งาช้าง
งาช้างงาช้างเราแวกเราเดินที่ทำให้ไก่อยากจะจับข้อมูลไปให้หมดเลยงาช้างเป็นแบบไหน
งาช้าง งาช้างจะอยู่นู่นเลยค่ะพี่งาช้างหอมแคะจะอยู่ด้านนี้ค่ะพี่
ฮะ ไหนไหนไหนไปว่าสิพาไปหน่อย อันนี้คืออะไรมันแปลกดีเนี่ยคุณจริยา
อันนี้กล้วยหอมแคะค่ะ
คุณยาหอมแคระนะ
ค่ะ ค่ะ
ไอความรู้สึกผมนะสงสัยเขาปลูกเพื่อโชว์กันละมั้งแบบนี้นี่
หอมแคะจัดอยู่ในกลุ่มกล้วยประดับนะคะสูงประมาณเมตรหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะสูงประมาณเมตรหนึ่งนะคะ
คือเหมือนว่าคนไม่ได้เอาหวังเอาไปกินจริงๆจังๆคือปลูกเพื่อโชว์กันนะมั้งประดับอะนะ
กินได้ค่ะลูก
กินได้แต่ว่าความรู้สึกผมไงว่า
ค่ะ
ถ้าผมมันมือใหม่มองเห็นปุ๊บอย่างเงี้ยน่าจะโชว์กันอะไรกันทรงมันอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อย่างลูกก็เนี่ยค่ะ
ก็กินได้แหละแต่ว่าเพื่อจริงจังก็ปลูกกัน
กินได้แต่ลูกอันนี้ไม่สวยแล้วเพราะว่าตัดใบออกแล้วก็แห้งแล้ว
ไม่เป็นไรก็ให้รู้ว่านี่หอมแคระ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกล้วยหอมแคะ
แพงไหมคุณส่งเท่าไหร่
หน่อละ300ไม่รวมส่งค่ะ
อ๋อโอเคไม่รวมส่งหน่อละ300หอมแคระแล้วไอ้นู้นเป็น
ค่ะ
อะไร
อันนี้งาช้างจะอยู่ด้านนี้
ไอ้นี่นี่อะไรนี่
อันนี้มาฮอยค่ะพี่
อันนี้อะไร มาดูหน่อยโอ้โหไปเดี๋ยวบอกผมเลยเห็นเองเลย
ค่ะ
มาดูอันนี้คือ
อันนี้มาฮอยพี่
มาห้อยไหนไหนดูหน่อย
ค่ะ นะคะ
นี่นะนี่นะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
ออกจากสวนเท่าไหร่มาห้อย
มาฮอยประมาณถ้าสูงเมตรหนึ่งก็1,000ไม่รวมส่งค่ะพี่
โอ้โหทำไมมันอย่างนั้นอ่ะมันหรือว่ามันเป็นพิเศษยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อย
ค่ะ หน่อละ 1,000ไม่รวมส่งแต่ราคาก็
แนะนำก่อนทำไมมันแพงอ่ะ
มันมีช่วงขึ้นช่วงลงเหมือนกันพี่
ไอ้นี่มันมายังไงทำไมมันเป็นกล้วยเมืองนอกหรือไงมันซื้อชื่อแปลกๆแต่ว่ามันเป็นของนอกหรือไงทำไมชื่อมันแปลกที่ถามเนี่ย
แล้วก็ไม่เราไม่ ค่ะ เราไม่แน่ใจว่ามันที่
เมืองนอกหรือเมืองไทยไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ เราไม่รู้ที่ไปที่มายังไง
อ๋อ
ต้นนี้ตกสองเครือนะคะ
แล้วอันนี้มาดูนี่ อันนี้คุณตั้งใจหรือมันเป็นธรรมชาติคือมันออกกลางต้นเนี่ยเดี๋ยวก็มีภาพแดงมาผูกแล้วมั้งเนี่ย
มันเป็นธรรมชาติค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ่ะแล้วมันออกสองด้วย
ค่ะ
เฮ้ยคุณดูหน่อย นี่ของแปลกสำหรับคนไม่เคยรู้จักกล้วยนะ
ค่ะ
นี่มันออกสองคุณเห็นไหมนี่ออกสองปลีเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ต้นแฝดพี่ต้นจะแฝดเดี๋ยวมีอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยแปลกว่ะ
เดี๋ยวมีมัน
ต้นแปลกมันแฝดก็มีหนึ่งก็มีสองก็มีเฮ้ย
ใช่พี่
เนี่ยเหรอ
รสชาติดีมากเลยนะคะพี่
นะนี่มาหอยอะ
อ๋อคล้ายๆกล้วยหอม
ใช่ค่ะมาหอยค่ะ อันนี้ตกเครือเดียวค่ะพี่
นี่แถวปากผม
ปกติมันจะกี่เครือคะปกติมันจะสองเหรอ
ปกติ มันหนึ่งเครือก็ถือว่าปกตินะคะพี่มัน
รสชาตินะ
ออกได้
รสชาติคล้ายๆกล้วยหอม
บางต้นก็เห็นพี่เขาว่าสามเครือสี่เครือก็มี แต่เราทำได้แค่สอง จะมีอยู่ต้นนู้นที่สวยๆที่เครือ
ไอ้แปลกดีนะ
แล้วเนื้อเวลายิ่งงอมเนื้อเขาจะละเอียดมากพี่
อันนี้เป็นกล้วยมาฮอยเนาะ
ค่ะมาฮอยค่ะ
เออแปลกดีกินเมื่อกี้เรากินไปแล้ว คล้ายๆ กล้วย เวลากินนะ คล้าย ๆ กับกล้วยหอม
ค่ะ
นะคล้ายนะ แต่มันแปลกตรงที่ว่ามันออกสองเลย ธรรมดามันเจออย่างนี้เหรอ
ธรรมดามันก็จะมาฮอยจริงๆ มันออกได้ตั้งแต่หนึ่งเครือก็มีนะคะหนึ่งเครือถึงสองเครือขึ้นไปค่ะ เยอะกว่าสองเครือก็มีค่ะ
โอ้แปลกดีเว้ย
ค่ะ บางทีก็จะออกสามออกสี่แหวกออก แต่ที่สวนคือได้เยอะสุดคือสอง
โอ้โห นี่ของแปลก
บางทีก็จะเป็นไม่บางทีก็จะแบบแฝดติดกันมา แต่อันนี้แยกเครือค่ะเนี่ย
แปลกดี
ค่ะบางทีก็จะมีก้านเดียวแล้วก็เป็นเครือแฝดไม่แน่ใจว่าเขาเอามาจากไหนนะคะ
แล้ว
เป็นกล้วยพื้นเพมาจากไหนเราไม่รู้นะคะตอนนี้แต่รสชาติอร่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ